บรรดาพระโยคาวาจรอทไหลเวลานี้การเห็นที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแต่ว่าภาคนี้เป็นภาคก่อนแห่งการเจริญพระกรรมฐานวันนี้จะนำเรื่องบุพกรรมแต่เทว่าคงยังไม่ถึงบุพกรรมเป็นฝ่ายของกรรมชั่ว นั่นก็คือนรกจะนำเรื่องราวของนรกที่เมื่อวานนี้ได้นำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินทร์สีงตรัสทรงยืนยันว่านรกมีจริงมากล่าวไว้แล้วสำหรับวันนี้ก็จะนำกระแสวัสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบาทีแก้วที่ทรงรับรองเรื่องนรก มากล่าวให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังสำหรับบาลีคนรกนี้มาในเทวทูตสูตรอุปริปันนกนิิายมัชชิมะนิกข้อ้าอยยี่สหน้า340แห่งพระไตรปิฎกสยามรัฐ ที่เอามากล่าวให้ฟังกับพราะว่าท่านทั้งหลายจะได้ค้นคว้ากันได้หรือว่าพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสัสดาสัมมาสัพพุติเจา้ากล่าวไว้ในเรื่องของนรกมีอะไรกันบ้างท่านนี้ก็พราว่าเป็นการยกเรื่องเขายกต้นหัวตามา ที่จะคิดว่ามีความรู้เรื่องนรกสวรรค์เป็นผู้วิเศษแต่ความจริงถ้าวิเศษตอนนี้ก็ไม่ขอจะวิเศษแล้วเพราะว่าถ้าไม่รู้จริงไปพูดว่ารู้จริงก็เป็นการอดอุตริมนุษยธรรมเมื่ออวดเชื้บ้านไอการอดนั่นมันก็ไม่ทำให้ตัวหน่มขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้ร่างกายดีขึ้น มันก็มีแต่ความสุดโทมไปทุกวันหาประโยชน์อะไรมีได้เพราะนั้นว่าเรื่องนรกนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงรับรองและเรื่องที่จะมาพูดสู่กันฟังก็นำมาจากพระไตรปิฎกขอนำเรื่องของนรกมาพูดเลยทีเดียวความจริงนรกนี้มีมากขุมด้วยกันนับเป็นจำนวนร้อยขุม ไม่ใช่แปลคุมโดยเฉพาะและการที่นำเรื่องราวของนรกมาพูดให้ท่านฟังนี้ก็เพื่อประโยชน์กับบรรดาท่านทั้งหลายที่กำลังฝึกมโนโมยิทธิเพื่อว่าจะไปแดงของนรกบ้างจะได้รู้ทางไว้เป็นทงพรางก่อนแด้ว่าการไปแดงของนรกนี้แต่ละคนอาจจะไปแต่ละทาง อาจจะมีการผ่านไม่พบกันก็อย่าไปเที่ยงเถียงกันถ้าบังเอิญมีสภาวะการผ่านไปมีสภาพไม่เหมือนกันก็ลองสอบสอบซ้อมกันซิใหม่ว่าทางนั้นที่คนอื่นเข้าไปนั้นมีจริงหรือไม่จะได้ไม่สงสัยและจะไม่คล้ายค้าดกันให้บริการหนึ่งการไปเที่ยวนรกการไปเที่ยวสวรรค์ขึ้นอยู่กับสมาธิของจิต ถ้าสมาธิจิตของใครดีก็เห็นแจ่มใสกว่ากันถ้าสมาธิสมาธิเลวกว่าเขาก็เห็นได้ไม่เหมือนเขาดังนั้นในเมื่อการฝึกสมาธิการทตยเหตหาก็ไปเห็นแตกต่างกันสีสันวันณนะไม่เหมือนกันก็อย่าเพิ่งคิดว่าใครถูกใครผิดขอให้ทุกคนจงคิดว่าเราจําเป็นที่จะต้องชําระจิตให้แจ่มใสไว้เสมอ อารมณ์สมาธิที่ทรงตัวจริงๆนั่นก็คืออารมณ์ของพระอรหันต์แต่ว่าท่านที่ทรงฌานโลกีก็สามารถจะเห็นได้แต่ความแจ่มใสไม่เหมือนพระอรหันต์ขอโปรดจําไว้เท่านี้ก็แล้วกันต่อจากนี้ไปก็จะขอนําเอานรกใหญ่ไปขุ้มมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทาง ในการที่ได้รซบทราบเขาไว้นั่นสำหรับนรกใหญ่นั้นมีอยู่ไปขุมด้กันคือว่าเป็นนรกแม่นรกขุมใหญ่จริงๆนี่รู้สึกหนักใจท่านไม่ค่อยจะกล่าวไว้ว่ามีโทษอะไรแต่ว่าในตอนท้ายอาจจะยกตัวอย่างบางเรื่องและบางท่านมาเล่าสู่กันบางบ้าง พอเป็นแนวทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ใช่แนวทางปฏิบัติไปหานรกต้งกล่าวว่าอย่างนี้ว่านรกนิรยาภูมิหรือว่าโลกนรกเป็นประเภทใหญ่ที่สุดที่เรียกน้ว่ามาหานรกมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันแปขุมด้วยกันตั้งซ้อนเรียงรายกันอยู่เป็นชั้นชั้นไป ห่างกันชั้นละประมาณ1,500งพันโยต์แต่ความจริง1,500งพันยโยต์นี่ทวัดระยะนรกในเขตของนรกมันก็ไม่ห่างและก็นรกทั้งทุกทุกขุมเพื่อว่าเป็นการป้องกันความสงสัย มีคนเคยมาถามว่าพระพุทธศาสนามีนรกแบบนี้แล้วศาสนาเขามีนรกอื่นไหมก็ต้องขอตอบว่าพระพุทธศาสนาก็ไม่มีนรกศาสนาอย่างอื่นใดก็ไม่มีนรกนรกไม่ใช่ของพระศาสนานรกเป็นดินแดนที่ลงโทษคนทุกคนไม่ว่าชาติใดภาษาใด จะต้องรับโทษทันเหมือนกันถา้าทำกรรมอย่างนั้นก็เรื่องนี้มีคนชอบถามถามว่าพระพุทธศาสนามีนรกอย่างนี้แล้วะศาสนาอื่นเขามีไหมก็ต้องขอตอบว่านรกมีไว้สำหรับคนเลวจะอยู่ในศาสนาไหนก็เหมือนกันทั้งทุกๆศาสนาไม่ได้สอนให้คนลงนรกจะนั้นนรกของพุทธศาสนาจริงไม่มี และก็เข้าใจว่าศาสนาทุกๆศาสนาก็ไม่มีนรกเหมือนกันแต่สำหรับนรกนั้นเป็นเรื่องของคนชั่ววันนี้ก็อยากนําน,นรกไปขุมแต่คงไม่จบไปขุมเมื่อเล่าสู่ให้กันฟังโดยย่อขุมที่หนึ่งท่านเรียกว่าสัญชีพนรกสัญชีพนรกนี่เป็นนรกแรกขุมหนึ่งเอาเนื้อความย่อกัน กรรมของสัตว์ที่มีอยู่ในนรกกุมนี้ถึงกล่าวว่าถูกนานิรยาบาลน,นานิรยาบาลน,นี้ไม่ใช่พยายมนิรยระแปลว่านรกบาลมาจากคำว่าปาละของภาษาวลีแปลว่าเจ้าหน้าที่นรก <c oughs> แต่แปลตามศัพท์ก็แปลว่าผู้รักษานรก คือรักษาโทษที่สัตว์ใจพึงได้พึงรับเป็นอนุวานายในริยบาลคือเจ้าพนักงานเมืองนรกจกบับบรรดาสัตว์ทั้งหลายนรกนั้นมัดมาเห็นมั่นให้แน่นแล้วก็บังคับให้นอนลงเหลือแผ่นเหล็กที่สุกจนแดงโชนด้วยอำนาจของไฟนรก เหล็กก็ได้โปดรดทราบว่าไฟในรกนี่ร้อนมากกว่าไฟในเมืองมนุษย์หลายล้านเท่าที่เราคิดว่าไฟส่วนใดส่วนหนึ่งของมันรกร้อนนั่นมันยังร้อนกว่านับเป็นล้านเท่านั่นพื้นเหล็กทั้งหมดจะลุกแดงโชนเป็นเปลวเพลิงเป็นเปลวขึ้นมาถ้ามันร้อนจากแค่ๆเหล็กจะลุกเป็นแดงแดงโชน เมื่อจับสัตว์นรกไปวางไว้บนสนแผ่นเหล็กให้แผ่นเหล็กนี่เป็นพื้นของนรกเราร้อนในไฟนรกให้ได้รับความแสบความปวดร้อนแหมมันก็ไม่ต้องพนาแล้วนะถ้าร้อนแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องพนาว่าร้อนขนาดไหนพนาไปก็ไม่ถูก ถ้าทานที่ดีถ้าอยากจะรู้แน่ก็ลงนอนเล่นในกองไฟซึ่งมีความร้อนไม่เท่าหนึ่งในร้านของไฟนระกดูก็แล้วกันแล้วนายนายี่บานจึงได้เอาดาบบ้างว่าดาบที่มีคมก้าคือค่อยคมกล้านภาษาบาลีที่มีความคมจัดฟาดฟันลงไปในร่างกายของเขา มันดาร่างกายของสัตว์นรกก็ขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่บางทีก็เอามีดเอาขวานมาค่อยๆถ่าค่อยๆเฉือนวันนี้มันทรมานจริงๆนะไอตัวค่อยๆนี่ว่าจะชุบชับชุบชับเลยทีเดียวดีกว่าเหมือนกับคนนี้เขาฉีดยาค่อยๆแทงมันแสนจะปวด ถ้าพุ่งปลุดจำเป็เดียวผ่านผิวหนังมันก็ปวดน้อยหน่อยแล้วไม่ปวดเลย <c oughs> นี่ท่านค่อยๆถากเล่นเหมือนก็ถากไม้ค่อยๆเฉือนแล้วเฉือนเลือทั้งเนื้อตัวทั้งร่างกายของสัตว์นรกแม้เวลาเชือดเวลาเฉือนมันจะเจ็บขนาดไหนก็ลองเล็กดูแล้วสัตว์นรกที่กําลังนอนกลิ้งดิ้นรนอยู่กับพื้นเหล็กแดงโชน เฉือนทีละน้อยละน้อยทละน้อยจนทั่งเนื้อหนังหมดไปทั้งตัวไม่เหลืออะไรเหลือแต่เพียงสี่โครงกระดูกขาวพลนแต่ว่าบรรดาสัตว์ทั้งโลกนรกทั้งหลายเหล่านั้นได้รับทุกข์ทรมานอย่างนี้ก็จริงแหละแต่ทว่าเขาไม่ตายจะส่งเสียงร้องควญครายประการใดก็ตามที ท่านนายในเรบาลนี้ท่านก็ไม่ยอมหยุดถ้าไม่ยามทำด้านตามหน้าที่ของท่านทุกอย่างถ้าจะถามว่าสัตว์นรกมีตายไหมก็ขอตอบว่าในเมืองนรกเป็นแดนทรมานฉะนั้นในแดนทรมานนี้สัตว์จะต้องรับผลของกรรมอยู่ตลอดเวลาคำว่าตายไม่มี ในเมื่อเขาตายไม่มีโทษท่านนีพ้พึงมีอย่างนี้มันก็มีตลอดการตลอดสมัยเป็นนั้นว่าเขาจะต้องทรมานกายทรมานร่างกายเพราะถูกไฟเผาบ้างสูตรนายนิจิวานสับฟันบ้างเชื่อเฉือนบ้างถากบ้างอย่างนี้แล้วก็อยู่ในแดงของไฟทั้งหมด บางทีท่านหลายผู้รับฟังอย่าสงสัยท่านถามว่านายนิติบัญญกร้อนไหมก็ต้องตอบว่าไม่ร้อนพวกนี้มีถ้าไม่ร้อนแล้วก็ไม่เหนื่อยถ้าจะถามว่าคุมนี้ทํากรรมอะไรไว้ก็ต้องขอตอบว่าในพระบาลียังไม่มีในตอนนี้ในตอนอื่นท่านจะมีไว้ว่าอย่างไงก็เป็นเรื่องของท่าน ถ้าพบก็จะบอกให้ฟังถ้าไม่พบก็จำไว้ว่านารกขุมแรกที่เรียกว่าส,สัญชีพนรกมีโทษอย่างนี้จำไว้ด้วยเป็นขุมที่หนึ่งท่านกล่าวต้องกฎเกณฑ์ของสัตว์นรกที่อยู่ในสัญชีพนรกนี้ว่ามีประมาณมีอายุอยู่ในนรกนี้ประมาณห้าร้อปีนรก ไม่ใช่ห้าร้อยปีมนุษย์เป็นห้าร้อยปีนรกท่านเปรียบเทียบเวลาข้อมือนรกกับมือนมอนุษย์ไปอย่างนี้ท่่นกล่าวว่าเก้าล้านปีข้อมืองมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งของนรกที่ว่าสันชีพนรกแล้วก็มีเวลาเดือนหนึ่งสามสิบวันสิสองเดือนเป็นหนึ่งปีแล้วก็เมื่อไรจะครบ 5้าร้อยปีของเขาก็ไม่สับนี่วันหนึ่งนี้ปลาเข้าไปก้าล้านปีของมนุษย์คนแล้วเว้นนั้นว่าท่านนั้นหลายรับฟังไว้ก็แล้วกันว่าสําหรับนรกขุมใหญ่ขุมที่หนึ่งที่ชื่อว่าสัญชีพรนรกได้รับทุกข์ทรมานแบบนี้มีอายุเท่านี้จำไว้ดีว่าอายุในนรก500ปีนรก แต่แต่ว่าวันเขาในรกเกล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันลองคูณเข้าไปสาสิวันเป็นหนึ่งเดือนสิสองเดือนเป็นหนึ่งปีรวมความว่าของเขาเท่าไหร่แล้วของเราเท่าไหร่จริงได้หนึ่งปีของเขาแล้วก็ห้าร้อยมาคูณเข้าอีกทีหนึ่งเทียบกับอายุขาเมืองมนุษย์อันนี้ผมไม่ขอไม่ขอคำนวณเทียบจะไม่ไหว เคยทําแล้วอ่านไม่ออกนี่สำหรับมนรกขงที่สองชีวากาลสุตตะมหานรกนี่ใหญ่โตมากมหานี่แปลว่าใหญ่กาลสุตตะน,น่าคิดน่าคิดนรกดำดำเส้นได้ดำ,ดำ ตามพระบาลี่ึงกล่าวว่าเราสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในนรกนั้นก็ต้องถูกลงโทษโดยนายนิยบาลเอาได้ดำมาตีเป็นเส้นเข้ากับตามร่างกายได้ดำนน่จะูึงิคิเนะีว่าได้หลอดเป็นได้เหล็กได้เหล็กสีดำที่มีความคม มาตีเข้าตามร่างกายแล้วก็เลื่อยมาเลื่อยเล่นนี่สนุกตีเหมือนกันนี่นะได้ดำนตีพับข้อตรงไหนเป็นแผลลึกตรงนั้นนล้ว่าแสนที่จะร้อนไฟก็เมอาจะตลอดไม่ตลอดเวลาได้ก็คมมีความร้อนด้วยต่อจากนั้นไปก็เลื้อยมาเลื้อยเล่นให้สนุกตีเหมือนกันบางทีก็อาฝานมาพาหรือว่าเอามีด รกมาเฉืยงกรีดไปตามร่างกายตามเส้นได้ดำที่ตีไว้ตีไว้ตรงไหนก็เลื่อยตรงนั้นตีเส้นไว้ตรงไหนก็มีถากมีทถา,างกรีดไปตามนั้นสนุกดีเป็นนั้นว่าไม่มีผิดรอยได้คือตีเล่นตำรอยคล้ายๆกับว่าสัตว์ในรบนั้นเป็นแผ่นกระดาน อันยิงกล่าวว่าฉะนั้นนรกนี้จึงมีชื่อว่ากาฬสุตานรกเป็นนรกที่ลงโทษโด้วยเส้นด้ายดำท่านกล่าวต่อไปว่าไม่จะกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ในกาฬสุตานรกนี้ถูกนายณีบาลจับให้นอนเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนแรงบริฟไฟของนรกแล้วเอาด้เส้นดำ อย่าลืมนะว่าได้นี่มันเป็นได้เหล็กได้เหล็กไม่ใช่ได้ไหมซึ่งทำได้เหล็กนรกขนาดใหญ่โตเท่าลํำตาลมาตีเป็นร่างกายของสัตว์นรกซึ่งเป็นร่างกายที่ใหญ่โตมากจนเป็นให้เป็นริ้วเป็นรอยตามร่างกายแล้วก็เลื่อยมาเลื่อยตามรอยเส้นตีนั้น เรื่อยนรกที่มีไฟรุกแดงโชนแหมมาร้อนลด้เกินค่อยๆเรื่อยไปจนั้ร่างกายขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่สัตว์นรกนั้นทนได้หรือไม่ได้ก็ตามใจแต่ก็แต่ก็ตายไม่ได้ตางก็ดิ้นรนกวนกวายบางทีก็ถึงกับทะลึ่งลุกขึ้นดิ้นชวดพราดความจริงแหมไม่ต้องอธิบายก็ได้นะ มันแย่อย่างนี้จะไปนอนนิ่งอยู่ได้ยังไงแสดงกิริยาคดทธรรมท่าจะสลัดให้หลุดแต่ไม่มีทางนายนิยาบาลแกก็บังคับนิยาบานนะแกก็บังคับจับมัดให้นั่นองคยูอีกแล้วก็เลื่อยตัดตําร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นต่อไปพวกเขาต้องรับทุกโทษอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงอายุไขขอนรก มานั่งดูนรกขุมนี้สัญชีพระนรกมีอายุห้าร้อยปีแต่ว่าการสุตตนรกนี้มีอายุมาพันปีคูณด้วสองมาเทียบกันกับเวลาในมนุษย์โลกท่านบอกว่าวันหนึ่งของนรกในการสุตตนรกนี้ ต้องใช้เวลาในเมืองมนุษถึง36ล้านปีโอ้โหต้องคิดแล้วอย่าไปเลยคนะรับถ้าไปเที่ยวก็นิมนต์ไปถ้าไปอยู่นะ่าจะไปเลยครับถ้าไปหนึ่งนาทีก็อ่านแต่บอกว่า36ล้านปีจริงๆครบวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกนั้นก็คูณก,กันก็แล้วกัน วันหนึ่งได้กับ3ามสิล้านปีเป็น1วัน30วันของเขาเป็น1เดือนสิองเดือนของเขาเป็น1ปีแล้วก็คูณได้หนึ่งพันเท่ากับกี่ปีในเมืองมนุษย์ก็ว่ากันไปต่อไปก็จะพูดถึงนรกขุมที่สามสำหรับนรกขุมที่สนี้ชื่อว่าสังคาตะมหานรก ฉันกล่าวไว้ตามบาลีอย่างนี้ว่าเหล่าสัตว์ที่อุบัติเกิดขึ้นในในรกขุมนี้ได้รับทุกข์โทษก็ทรมานโดยถูกภูเขาเหล็กหมดขียี่ร่างกายให้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสอยู่ตลอดเวลาไม่เวลาว่างเว้นไอ้คำว่าว่างในเมืองนรก,นรกมันไม่มีไม่ต้องไปหาเวลาว่าง ฉะนั้นนรกคุมนี้จึงชื่อว่าสังขาตะนรกแปลว่านรกที่เบิกยี่ร่างกายสัตว์ไม่ไหวเอาใครอยากจะสมัครใจไปนรกมันก็ตามใจนะเมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่สัตว์ในสังขาตะนรกนี้มีร่างกายวิกลวิการต่างๆกัน เพอต้องบอกว่ามีรูปร่างแปลกประหลาดพิลึกเช่นบางคนมีหัวเป็นควายแล้วกันมีตัวเป็นคนบางคนก็มีหัวเป็นคนมีตัวเป็นควายนี่พวกข้าควายสิบางคนก็มีหัวเป็นหมาเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่แต่มีตัวเป็นคน ดังนี้เป็นต้นเป็นนั้นว่าหัวเป็นสัตว์ที่ฉานแต่ละอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราชอบฆ่าสัตว์อะไรหัวมันก็เป็นสัตว์แบบนั้นยงนี้ก็แล้วกันทั้งกล่าวว่ามีความวิปริตในร่างกายที่คนพิการที่สุดมาท่านบอกว่ายากที่จะพันนาให้มันครบทนได้ นายณิเวานผู้มีดวงตาอันธมึงถึงน่ากลัวมานิตาคงจ้องปิ้งตาแดงกำเหมือนกับไฟจะลุกมาจากกระบอกตามีมือถือสตราวุธเที่ยวเดินไปแล้กวก็เดินมาแล้วก็ยกมือชี้หน้ายกกระวกชี้หน้าร้องคำรามว่าใช้เสียงดังมันฟ้าผ่านนั้ร้องคำรามเหมือนกับเสียงฟ้าผ่า กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงเขาว่า,วาอย่างนั้นแม้จะทำเสียงให้เหมือนแกมันก็ไม่เหมือนซันด้วยเพ็าน,นั้นบ้านรกทั้งหลายสัตว์นรกทั้งหลายได้ยินดังนั้นเวลาใกล้เขมาสแล้วจะหมดสแล้ววันนี้ได้สามขุมก็บังเกิดความหวาดหวั่นจับโ้หัวใจวิ่งหนีไปโดยเร็วไม่คิดชีวิตขณะนั้นเดิมน่ากรรมบันดาลให้เกิดกองไฟใหญ่ขวางหน้าเข้าไว้ สัตว์นรกก็ไม่รู้จะไปไหนได้ก็ได้แต่พอหันหลังจะกลับมาหนีคนไปเจอไฟหนีไฟหันหลังกลับมาก็เกิดกองไฟดักหน้าเขยกองหนึ่งไม่ต้องไปกันแล้วหากินกับไฟไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนก็ปรากฏว่ามีกองไฟเกิดขึ้นรอบๆตัวทั้งหมดเผาสัตว์นรกได้รับทุกขเวทนาแสนสาหาัส อันหนึ่งท่านาบอกว่าอย่าพึงเข้าใจว่าไฟนรกท่านหลายจะเหมือนกับไฟในโลกมนุษย์เพราะว่าความจริงไม่ใช่เพื่ะไฟในรรกนั้นมีความร้อนแรงกว่าไฟธรรมดาที่เราเห็นอยู่ในโลกนี้มากมายมาก,มากหลายล้านเท่าแม้จะถูกไฟนรกแผดเผาอยู่อย่างนี้บรรดาสัตว์นรกท่านหลายเหล่านั้นก็ตายไม่เป็น คำว่าตายไม่มีตายเมื่อไรมันก็หมดการทรมานกันเขาต้องการไปทรมานเลยไม่ต้องตายกันร้อนกันอยู่แบบนั้นท่านกล่าวว่าเพราะปรากฏว่าต่อมาไม่ชา้าก็มีภูเขาเหล็กนรกสองลูกนี่เจอบไฟเขาแล้วไม่พอนายนินิวานไล่ไล่หนีไปเจืบไฟหลบไฟหลบมาหลบมาหลบไปไฟเผาภูเาขาเหล็กสองลูกมีไฟล,ลุกแดงชนกลิ้งเข้ามาทับ บีบขยี้ร่างของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้แหลกลานไปเหมือนแก่หีบอ้อยจะบีบแบบแบบไหนก็ตามแหลกเหลวไ่ก็ตามนรกไม่สัตว์นรกไม่ตายถ้าตายเสียก็สบายนี่แกไม่ตายก็ต้องทนทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงอายุไขสำหรับอายุของสัตว์นรกในสังฆาตนรกนี้ ท่านกล่าวว่ามีประมาณ2,000ปีนรกเทียบกับม,มนุษย์ท่านบอกว่า145ล้านปีของมนุษย์ยังได้วันหนึ่งของนรกขุมนี้สบายและก็สัตว์นรกขุมนี้จะต้องทนทุกข์รดมาทรมานถึงอยู่2,000ปีนรกลองคูณกันดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเท่าไหร่ นี่เป็นอันว่ากรรมอะไรไม่ต้องถามกันเพราะเวลานี้ยังไม่ได้พูดถึงกรรมแต่ว่าดูเป็นว่าผมว่านรกแปดขุมนี่เป็นนรกแปดเจียดูมานานแล้วนี่ไม่รู้ว่าขยจนลงโทษอะไรไปเข้าใจอยู่นิดหนึ่งได้ข่าวนิดหนึ่งในด้านเอเวจีมหานรกว่าเป็นอนันตริยกรรมลหรือว่าเป็นอาจินตกรรมจัดว่ากรรมที่ทําจนชิน เป็นนั้นว่าวันนี้ก็คุยกันได้แพงเพียงแค่สามขุมสำหรับบรรดาพระบิณฑบาตทั้งหลายเมื <c oughs> ่อฟังเรื่องราวของนรกแล้วก็จะถือว่าเป็นเรื่องนิทานเล่าเล่นกันสู่กันฟังตั <c oughs> ้งนี้ก็เพราะว่าวิชาความรู้ของเรามีเท่าที่ฝึกให้นั่นก็คือมโนโมยิธิ ที่ท่านทั้งหลายกําลังฝึกกันแล้วบุคคลทั้งหลายแล้วก็หลายท่านที่ทําได้แล้วเพียงเราฝึกแค่ครั้งสองครั้งก็สามารถทาได้หลายคนฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศา,าสนิกชนและบรรดาภิสุทธิสมณีนทั้งหลายเมื่อรับฟังแล้วจะพยายามฝึกฝนกาลังใจของท่านให้ทรงสมาธิตามที่ต้องการ พอมีกําลังสามารถจะท่องเที่ยวไปสวรรค์ไปพะมาโลกไปนรกได้แล้วก็ไปสอบสนพระบาลีพระองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าที่พระองค์ทรงตัดไว้นั่นมันมีจริงหรือไม่เอาละท่านทั้งหลายสําหรับเวลานี้มองดูเวลาก่อนเวลาเลาจเริญพระกรรมฐานาก็หมดแล้วสําหรับเรื่องราวของนรกในวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายผู้รับฟังและเพื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยทั่วกันสำหรับต่อนี้ไปขบันดาท่านทั้งหลายโปรดเตรียมตรวจตัวเตรียมใจตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานแล้วก,ก็เวลาที่ตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานนี่เตรียมใจไว้ให้ดีนะ แสดงความเคารพพระตนตรัยอย่างจริงจังหลังจากนั้นแล้วก็พยายามพิจารณาขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาส,สังขารวิญญาณในร่างกายให้เห็นว่าเป็นของเป็นทุกข์เป็นโทษที่เราไม่ควรย,ยึดถือเข้าไว้จงไม่ยึดถือร่างกายของเราไม่ยึดถือร่างกายของคนอื่นไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเพราะว่ามันเป็นทุกข์ เราจะมีความสุขได้จริงๆก็คือพระนิพพานนี่ข้อคิดสำหรับบรรดาท่านทันไลถ้าท่านทันไลก็จงจำไว้ว่าเราบวชมาเพื่อหวังพระนิพพานเท่านั้นต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานเพกรรมฐาน